การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ อย่างอันนี้สัญลักษณ์ยังไม่มี Wi-Fi เนาะ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต เลือกอินเทอร์เน็ตค่ะ แตะชื่อ iPhone ของเราแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ อย่างอันนี้เราจะใส่รหัสผ่าน 8 4 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 ใส่รหัสผ่านทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แล้วก็รอการเชื่อมต่อสักครู่หนึ่ง อันนี้ถ้าเชื่อมต่อแล้วนะคะ จะมีคำว่าเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นใบพัด ให้กดออกมานะคะ เปิดแอป แล้วก็เปิด YouTube นะคะ อันนี้ก็จะสามารถเล่นได้ แต่ถ้าต้องการให้เสียงของ YouTube ที่เราเล่นนะคะ ออกทั้งคันให้เรานะคะ ไปที่จอด้านหน้า จอด้านหน้าตรงนี้นะคะ เลือกคำว่าเพลง เพลงบลูทูธนะคะ แอปอะไรที่เราเปิดอยู่เนี่ย ให้กดปิดก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงตรงนี้ นี่ก็จะเป็นเสียงของจอด้านหลังนะคะ นี่นะคะ